การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทั่วโลก ส่งผลให้เกิดปัญหาความขาดแคลนอาหาร และมีการกักตุนไม่ให้อาหารไปถึงมือผู้บริโภคอย่างทั่วถึง หรือมีแต่ราคาสูงขึ้น และเป็นอาหารที่ไม่ปลอดภัย มีสารเคมีปนเปื้อน ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชน ประเทศไทยมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ประชาชนกลับมาอาศัยอยู่ในภูมิลำเนา แต่มีความหวาดกลัวการเกิดโรคระบาด พชต.บ้านหวายนำโดยกำนันสละแตงอ่อน ได้เล็งเห็นประเด็นปัญหา ด้านอาหารปลอดภัยในตำบลบ้านหวาย โดยจัดตั้งโครงการอาหารปลอดภัยพอเพียงใน4แปลง โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือตำบลบ้านหวายต้องมีคลังอาหารในชุมชนที่ปลอดภัยครบทุกชุมชน วัตถุประสงค์ คือมีการส่งเสริมให้ครัวเรือนทุกครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัว4แปลง เพื่อไว้ใช้บริโภคในครัวเรือน ส่งเสริมการแก้ไขปัญหาด้านความปลอดภัยในสุขภาพอนามัยและเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยน้อมนำ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาส่งเสริมให้ชุมชนมีการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพอนามัยด้านเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 มีการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัวอย่างน้อย 4 แปลง เพื่อไว้ใช้บริโภคในครัวเรือน เป็นแบบอย่างและเป็นพื้นฐานสู่ความพอมีพอกินพอใช้ของประชาชน ให้พึ่งตัวเองได้ พืชผักสวนครัว 4 แปลงซึ่งเป็นแนวคิดที่น้อมนำมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือปลูกทุกอย่างที่กิน และกินทุกอย่างที่ปลูก อาหารเหล่านี้ถือเป็นอาหารหลักของคนในชุมชน เริ่มจากการปฏิบัติการควิกวิน 90 วันปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทั้งระดับหน่วยงาน ครัวเรือนและชุมชน โดยท่านนายอำเภอวาปีปทุม นายชัชวาลประธานนท์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวายพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร ผู้นำหมู่บ้าน อาสาสมัครและประชาชนทั่วไป ได้จัดทำการปลูกพืชผักสวนครัวตามโครงการ ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัว 4 แปลง เพื่อไว้ใช้บริโภคในครัวเรือนเป็นแบบอย่าง และเป็นพื้นฐานสู่ความพอมีพอกินพอใช้ของประชาชนให้พึ่งตัวเองได้ต่อไป แปลงที่ 1 แปลงลาบ เป็นการปลูกพืชผักหลายๆชนิดที่เป็นส่วนประกอบและเป็นผักที่นิยมนำมารับประทานกับลาบ ได้แก่ ต้นหอม ผักชี มะนาว มะงั่ว มะกรูด ตะไคร้ สะระแหน่ ชะพลู หูเสือ มะเขือเปราะ แคบ้าน แคนา แตงกวา ถั่วฝักยาว เพกา เป็นต้น แปลงที่ 2 แปลงส้มตำ ได้แก่ มะละกอ มะเขือเทศ มะนาว กระเทียม พริก มะกอก ผักที่รับประทานกับส้มตำทุกชนิด เช่น ผักบุ้ง กะหล่ำปลี ขาวปลี ผักกาด ผักกาดนกยูง สลัด เป็นต้น แปลงที่ 3 แปลงต้มยำ ได้แก่ ข่า ตะไคร้ มะกรูด มะนาว พริก กระเทียม หอมแดง มะขาม กะเพรา ยี่หร่า ขึ้นฉ่าย ผักชีฝรั่ง เป็นต้น แปลงที่ 4 แปลงสมุนไพร คือพืชผักที่มีฤทธิ์ทางยาสมุนไพรทุกชนิดที่นำมาใช้ได้ง่ายๆในครัวเรือน เช่น ผักเชียงดา อัญชัน ไชยา วอเตอร์เครส เตย เบญจรงค์ ย่านาง รางจืด บัวบก ฟ้าทะลายโจร บอระเพ็ด เสลดพังพอน กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบเขียว ว่านหางจระเข้ ว่านต่างๆ เป็นต้น ผลการดำเนินงาน มีการปลูกพืชผัก 4 แปลงต้นแบบในหน่วยงานราชการและสถานบริการทั้งหมด 13 แห่ง ชุมชนมีแหล่งอาหารที่ยั่งยืน และเป็นศูนย์เรียนรู้ให้แก่ชุมชนอื่นๆ รวมทั้งสิ้น 6 แห่ง มีการนำรูปแบบการปลูกพืชผัก 4 แปลงไปปรับเปลี่ยนชนิดและการทำแปลงให้เข้ากับพื้นที่และบริบทของแต่ละชุมชนในเขตรพ.สต.บ้านหนองไผ่ 9 ชุมชน
ยามอยากก็ได้ไปเก็บก็บ่ได้ซื้อเพิ่นยาม
อืม
เฮ็ดเป็นแล้วก็มาเก็บไปใส่
อืม
แกงใส่หยังใส่ป่นใส่แจ่วอยากแกงหยังก็ได้กิน
อืม
บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อ
ปลอดภัยพร้อมเนาะ
ซื้อของตนเองของของเอง
ปลอดภัยพร้อมออกกำลังกายปลอดสาร
ปลอดสารพร้อม
กินเองมันก็ดีแล้วบ่ได้ซื้อได้ขายแล้ว
อืม
กินเจ้าของ
ครับ
พี่น้องลูกหลานก็ได้กินน้ำ
ครับ
มันจังว่า
ประชาชนมีความปลอดภัยในการบริโภคอาหารที่มีในชุมชน มีอาหารที่ปลอดสารพิษในครัวเรือนและชุมชนใกล้เคียง ลดปัญหาการเดินทางเข้าไปซื้อของในตลาดที่มีผู้คนแออัด เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคระบาด ได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย สะอาด ราคาไม่แพง เกษตรกรมีการจำหน่ายผลผลิตภายในชุมชนผ่านตลาดในชุมชน และผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อผลผลิตได้ที่สวนโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ปัจจัยความสำเร็จ การดำเนินงานจำเป็นต้องอาศัยความรู้และทักษะการทำงานจากบุคคลที่เป็นต้นแบบในการดำเนินงานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ชุมชนบ้านหวายเป็นชุมชนที่มีแหล่งทรัพยากรค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันมีหน่วยงานของรัฐเข้ามาส่งเสริมด้านการเกษตรอย่างจริงจังต่อเนื่องและเป็นรูปธรรมหลายหน่วยงาน การเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ บุคคลและชุมชนมีการประยุกต์ใช้การดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการเตรียมดิน การบริหารจัดการน้ำ การบริหารจัดการเมล็ดพันธุ์ โดยอาศัยความขยันหมั่นเพียรเป็นที่ตั้ง เกิดการเรียนรู้ผ่านต้นแบบที่มีในชุมชน ซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีความสำคัญและมีคุณค่าอย่างมากในพื้นที่ตำบลบ้านหวาย
มาปลูกเพื่อกินเองหนึ่ง เราได้กินพืชที่ปลอดภัยจากสารพิษ คือเราเฮ็ดกับมือเรารู้ว่าเราใส่หยังบ่ใส่หยังแม่นบ่ครับ แล้วบัดนี้คือการประหยัดต้นทุน ประหยัดรายจ่าย แต่ว่าพอประหยัดรายจ่ายปุ๊บมันสิตรงกันข้ามมาคือมีการสร้างรายได้พร้อมไปในตัว คือเรากินบ่หมดเราก็ได้แบ่งได้ปัน เหลือจากแบ่งปันเราก็ได้ขายครับ การแบ่งปันนี่เพิ่นบ่มาเอานำเราซุมื้อดอก เอาเทื่อเดียวเทื่อรุ่นมาเพิ่นก็มาซื้อ บ่มีคนที่ว่าสิมาเอานำเราซุมื้อซุมื้อซุมื้อ เพราะเพิ่นละอายในใจแหมครับ
อืม